สวัสดีครับ มีดชอดิเรกแพร่นะครับหรือมีดอาจารย์ปู่ ก็วันนี้ก็มีมีด มานำเสนออยู่หลายแบบนะครับผม ก็เหล็กแหนบบ้างเหล็กโรตารี่บ้างด้ามบ้องบ้างด้ามไม้บ้าง ก็มีดชุดนี้ก็เป็นโปรของวันแม่นะครับผมขายราคาโปรเลยนะครับหกร้อยบาทรวมส่งทุกเล่ม เรามีอยู่ด้วยกันสองคลิปนะครับเล่มแรกก็เป็นมีดแลมโบ้ด้ามบ้องนะครับหกร้อยบาท กว้างสองนิ้วสองหุนยาวสิบเอ็ดนิ้วสันก็อยู่ที่ห้ามิลนะครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ด้ามพันเด็กปอนะครับชุดนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะครับผม เล่มที่สองก็กว้างสองนิ้วสองหุนเหมือนกันครับแต่ยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันก็อยู่ที่ ห้ามิล ไล่เร็วปลายลงไป เหมาะมือนะครับใช้งานได้สบายฟันไม้ก็ได้ทำกับข้าวก็ได้ เล่มที่สามก็กว้างสองนิ้วสามหุนนะครับยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันก็อยู่ที่ห้าถึงหกมิลไล่เร็วปลายลงไป ชุบแข็งด้วยน้ำนะครับชุบแบบเตาถ่านโบราณ ชุดด้ามบ้องเราจะมีอยู่ด้วยกันสี่เล่มนะครับเล่มที่สี่อันนี้เป็นด้ามมีดเป็นมีดมง เป็นมีดมงก็กว้างก็สองนิ้วยาวสิบนิ้วสันก็อยู่ที่ห้าถึงหกมิล ไล่เรียวปลายไปนะครับผม เป็นเหล็กแหนบด้ามมีดมง เล่มที่ห้าถึงแปดก็เป็น มีดเหน็บ อีเหน็บ นี่ครับหรือว่าคุณเหน็บสเปคมีดก็กว้างสองนิ้วสองหุนยาวสิบนิ้วครึ่ง สันก็อยู่ที่ หกถึงเจ็ดมิลนะครับผมไล่เร็วไป ชุบแข็งด้วยน้ำเล่มนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับผม เล่มที่หกก็กว้างสองนิ้วสองหุนเหมือนกันนะครับยาวสิบนิ้ว สันก็อยู่ที่หกถึงเจ็ดมิล ด้ามก็ไม้เนื้อแข็ง ด้ามไม้เนื้อแข็งกลึง ครับ เราทำออกมาใส่พิถีพิถัน ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าทุกท่านเอาไว้ใช้งานกันนานๆจุกๆไปเลย เล่มที่เจ็ดนะครับเล่มนี้ก็กว้างสองนิ้วสามหุนยาวสิบนิ้วครึ่งนะครับสันก็อยู่ที่หกถึงเจ็ดมิลเหมือนกันด้ามไม้เนื้อแข็ง หักด้ามด้วยอีพ็อกซี่ แข็งแข็งทนทนไปเลยนะครับผมที่ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะ เคยใช้ใช้ดีก็บอกต่อกันไป อ๋อนี่ครับวันนี้ก็เป็นเล่ม ที่เจ็ด เล่มที่แปดเล่มนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหล็กโรตารี่นะครับผมหรือว่าใบจอบหมุน โรตารี่ใบจอบหมุนเล่มนี้กว้างสองนิ้วหนึ่งหุนยาวเก้านิ้วครึ่งนะครับ สันก็อยู่ที่ห้าถึงหกมิล อันนี้ก็ชุบแข็งด้วยน้ำ เหล็กตัวนี้ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเหล็กตัวนี้ มันเป็นเหล็กที่เหนียวแข็งและเหนียว เอาไว้ปั่นดินที่ว่ารถแทรกเตอร์เขาปั่นดินกันนะครับผมหรือว่าเหล็กโรตารี่นั่นแหละครับหรือว่าใบจอบหมุนและใบปั่นดินของ รถแทรกเตอร์เรานี่แหละครับผมทุกวันนี้นี่ที่ว่าเหล็กที่ว่าเหล็กโรตารี่ก็คือเหล็กตัวนี้แหละครับผม แต่แต่ก่อนเมื่อโบราณจริงๆนะมันเป็นของบริษัทโบลอน ผลิตออกมา แต่เดี๋ยวนี้บริษัทโบลอนไม่รู้ทำอะไรอยู่แล้ว ยังไม่ได้ได้สืบดูเลยสักที อันนี้ก็เป็นเหล็ก โรตารี่นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก นะครับ ราคาก็เล่มละหกร้อยบาท พร้อมโปรวันแม่นะครับผม ย้อนหลังวันแม่เมื่อวันวันแม่วันนี้ก็เลยมาลงโปรมีดโปรของวันแม่เรามีอยู่กันสองชุด ชุดแรกจะเป็นเหล็กไอโลไอ แบริ่งหรือว่าเหล็กตลับลูกปืน ชุดที่สองจะเป็นเหล็กแหนบส่วนมาก สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม เราจะมีแอดมินคอยตอบคอยดูแลลูกค้าทุกท่าน ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อ จะได้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนานๆที ตัวกับผมก็จะมาลง พูดคุยกับ เอฟ ซี บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ